สวัสดีทุกคนด้วยครับผมโอ้โหวันนี้มีแพ็คน่าสนใจมาครับผมทุกคนเดี๋ยวเปิดตัวกันอย่างนี้เลยแบบรีบๆดีครับผมแพ็คที่น่าสนใจนั่นก็คือแพ็ค Result Event S DNA นั่นเองครับผมว้าวดีเลยครับผม โอ้โห SDNA ก็มาแจกแบบนี้ด้วยครับผมว้าวว้าวครับผมต้องบอกว่าถ้าใครตีถึง10 step นะครับผมก็จะได้รับฟรีๆทุกรอบที่มานะผมทุกรอบที่มาฮะเพราะว่าแพ็ค DNA แพ็คเงินเขียวหรืออะไรก็ช่างอ่ะที่พี่ตีไปแล้วที่มันเป็นแบบ Result Event แบบนี้นะผมพอมันมาให้ปุ๊บ1อาทิตย์มาครั้งหรือบางแพ็คอาจจะ2ถึง3เลยนะผม3ครั้งเลยแล้วพี่ก็ได้ฟรีเลยครับผมไม่ต้องมาตีซ้ำอีกแต่คุณต้องตีไปให้ถึง10 step ก่อนนะครับผมโอ้โหแล้ว SDNA มาแจกกันง่ายๆอย่างนี้สุดจริงๆฮะมา10 step ถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม โอ้โหดูเอ้ยเอาไม่10ด้วยมี7ด้วยโอ้โหมี7 step ด้วยครับผมเอาดิจัดดิครับผม ดูนึกว่า10 step โอ้โหแล้วตัวมาเบาๆแบบนี้ อะไรครับเนี่ยแต่มันเหมือนโชว์ดาวนะโชว์ดาวก็คือห้ามตายครับผมห้ามตายสักตัวอะไรครับเนี่ยอะให้เกียรติเขาหน่อยจัดครับผม ให้เกียรติแพ็คหน่อยครับผมเอาตัวแบบดึกๆโอ้โหแบบโหดๆไปหน่อยอย่าเอาตัวเบาๆไปเลยนะ <laughs> เอาตัวแบบนี้ไปเลยไป นอนวันพันบักเรียบร้อยไปดี เฮ้ยแพ็คมันเป็นอะไรวะ <laughs> ทำไมมันเอาตัวเบามาขนาดเนี้ยหรือว่าอันนี้อ๋ออันนี้แค่รอบแรกครับผมแค่รอบแรกเท่านั้นเราต้องเอาตัวมาให้แบบนี้ให้เกียรติ AI หน่อยบับเรียบร้อยเขาอุตส่าห์แจกขนาดนี้ฮะแต่อันนี้มีแค่7 step แต่อันอื่นน่ะแพ็คอื่นที่เป็น Result Event นะผมมันเป็น10 step หมดไงที่ไม่ได้กดเข้ามาดูก่อนเองอ่ะขออภัยด้วย <laughs> และอะไรเนี่ยไม่ตีกันหรือยังไงเฮ้ยบับเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบแรกแบบ easy ครับผม อะไรเกิดอะไรขึ้น <laughs> โอ้โหแล้วเดี๋ยวนี้แจกแบบแจกง่ายแจกกระหน่ำแจกจริง โอ้โหขยันแจกจริงๆแจกไม่เกรงใจผู้เล่นเก่าเลยอะ <laughs> รอบสองจัดมาแต่ดีแล้วครับผมผู้เล่นใหม่จะได้แบบว่าเฮ้ยเริ่มแบบว่ามีการพัฒนาให้ทันผู้เล่นเก่าเนาะเพราะว่าเกมนี้มันเปิดมานานแล้วนะครับผมทุกคนไปถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหามาได้หมด AI มาได้หมดเราเลือกตัวไปแบบวันพันนะผมเพราะว่าถ้าเกิดเราแพ้ตัวเดียวคือตัวหนึ่งตายก็คือจบเลยเนาะไป นอนวันพันบับเรียบร้อยครับผม และมานกเอี้ยงมาแล้วครับผม ต้องบอกจริงๆนะถ้าใครไม่ได้เล่นช่วงนี้ถือว่าพลาดเลยถ้าเขาหยุดแจกไปนี่ก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วนะช่วงนี้แจกจริงๆอะโอเค แจกแบบแจกกระหน่ำ summer sale ครับผู้เล่นเก่าทุกคนจะทราบดีว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้รับของง่ายมากฟึบบับเรียบร้อยครับผม เมื่อก่อน legend 1อ่ะแจกแต่ legend 1ทุกซองทุกแพ็คไม่ว่าแพ็คจะโหดแพ็คจะเบามันก็แจกแต่ legend 1ครับผมได้แต่เราได้แต่เก็บ JW ในตามแพ็คเพื่อไปเปิด JW เอาตัวโหดๆอย่างพวก legend ระดับ 3 ที่อยู่ในซอง JW ครับผมแล้วก็ legend ระดับ 2 ก็ต้องไปตีทัวร์นาเมนต์แต่เมื่อก่อนพี่ไม่ค่อยตีทัวร์นาเมนต์ไงแล้วตูมัวแต่บ่นไป นอนตูมัวแต่บ่น ขอโทษได้ไหมเล่า บ่นอยู่ได้เฮ้ยโอเคจบไปในรอบที่2ครับผมโอ้ง่ายได้ โอ้มันง่ายเกินครับผม โอ้แล้วดูแจกกันอย่างเงี้ยสวยงามจริงๆอ่ะ จริงนะเมื่อก่อนช่วงที่พี่เล่นใหม่ๆประมาณ100 EP แรกพี่ไม่ค่อยตีทัวร์นาเมนต์แทบจะไม่ตีเลยมั้งใช่ไหมช่วงนั้นพี่แบบ ขี้เกียจตีไงเวลาไม่พอรอบ3 step 3จัดมา ช่วงนั้นเวลาไม่พอครับผมไม่ได้มีเวลาเล่นเท่าไหร่ฮะงานก็ยุ่งด้วย และโอ้โหเจอแบบนี้เฮ้ยไม่ได้เอากินเนื้อไประวังดิโพด้วยปะจัดครับผม คือทุกคนต้องเอาตัวเหนือกว่ามันมาทุกคนต้องเอาตัวแบบเหนือกว่ามันเลยครับผมอย่าไปสงสารอย่าไปอ่อยให้เพราะว่าแพ็คนี้ทีเดียวตายจบครับผม บับเรียบร้อยไปดิ และเอาละครับผมดิโพเตเตอร์มาแล้ว จริงๆนะเกมเนี้ยมัน ทำมาเพื่อให้พี่บ่นเฉยๆอะ <laughs> ทำมาให้พี่บ่นอะไม่บ่นวันไหนเงียบเลยนะจะบอกให้เงียบเลยนะ ชิปแล้วชิปแล้วเก็บ4มาแล้วจ้าเก็บ4มาแล้วจ้าทุกคน เอาแล้ว AI มันมาแล้วโอ้ยโอเคมี5แต้มดีนะทุกกัน4โอ้โหทุกกัน4แต่มันไม่ตีคืออะไรก่อน พี่ถึงบอกไงครับผมทุกคน พี่ถึงบอกไงว่าอย่าไปสงสารมัน <laughs> ดูประจำกับพี่เนี่ย เฮ้ยไอไอ โอ้โหสุดจริงๆอะ นี่ step 3แล้วเนี่ยถือบอกอย่าไปอ่อยให้มันครับผมอ่อยไม่ได้เลยฮะเจ้านี้จัดครับผม อ่อยไม่ได้ เห็นใจนิดเห็นใจหน่อยไม่ได้เมื่อกี้โอ้โหชาร์จรัวชาร์จยัน8มันก็เกินไปมันก็เกินไปเพื่อนไปเลยหวานพันบักเรียบร้อย โอ้โหมันสุดจริงๆอะจังหวะนี้รีโพเตเตอร์แกจะเก็บสีใช่ไหมฉันรู้ รอบนี้แล้วแกเก็บสีดิ ไป นอน บับเรียบร้อยแต่อย่าไปไว้ใจมันนะครับผมอย่าไปไว้ใจมันนะเพราะบางทีมันไม่ได้เก็บนะครับมันไม่ได้เก็บนะครับมันจะพลิกเกมได้นะ <laughs> เกมมันจะพลิกเอาไป นอนโอ้โหเห็นไหมกันสองเฉยกันสองเฉยทีนี้โอ้ยดีนะหลุดมา1แต้ม โอเคจบไปใน step ที่3ครับผมสวยงามครับผม รอบที่แพ้เมื่อกี้ไม่นับ <laughs> ไม่นับ โอ้โหดูครับผมดูครับผม เฮ้ย ทุกคน ไม่เล่นช่วงนี้ไม่ได้นะครับผมคนที่ดูพี่บางคนดูเฉยๆก็ไม่ได้เล่นลองหยิบลองโหลดมาเล่นครับผมช่วงนี้เขาแจกหนักแจกจริงฮะ SDNA Super Hybrid แดงใกล้จะเป็นของคุณแล้ว step 4จัดมา เฮ้ยแต่ผู้เล่นใหม่เขาเจอตัวขนาดนี้เขาจะสู้ได้ไหมล่ะใช่ไหมจะเจอตัวประมาณพี่ไหมหรือว่าเจอตัวเบากว่าอันนี้พี่ไม่แน่ใจ โอ้ยพี่แอร์โคน่าจะล้มตึงนะเนี่ย ปะจัดครับผม จริงๆเราต้องเอาแบบ one punch เว้ย one shot ไปเลยอะผม one punch one punch one punch ทุกตัวไปเลยน่าจะดี โอเคอินโดมินันเร็กอย่างแกน่ะไม่ต้องถึงมือไป นอนพี่แอร์โคจัดการมันปึ๊บบับเรียบร้อย ไม่ต้องเอาตัวมาโหด ไม่ต้องเอาตัวมาโหดสำหรับอินโดมินันเร็กตัวเมื่อกี้ <laughs> ไปแล้ว เอาละเดี๋ยวมันจะเล่นเหลี่ยมใส่เราระวังตัวด้วยนะปามี่ระวังตัวด้วยนะปามี่ตูบอกแล้วไงตูบอกแล้วไง AI นั้นมันก็คือโอ้โห อย่านะ อย่านะไอประเภทว่าอย่าโอเคพอตัวตีกันเนี่ยมันไม่ใช่เพื่อนมันไม่ใช่เอาละแล้วตอนนี้เหลือแกตัวเดียวแล้วกิก้าไคโลมาแล้วและมี5แต้มแบบนี้ถ้าตัวท้ายเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำและตู้ใต้ และ AI ไม่ตบแบบนี้ไป โน นอนบอกว่าเอ้ยนอนนอนนอนอยู่ <laughs> ดีนะ damage ถึงโอเคจบไปใน step ที่4ครับผมสวยงามครับผม ยังถือว่าถึงอยู่เอาเลพัทครับผม SDNA จ้านมา มันเป็นซองแบบ ดูแล้วแต่มันจะให้นะผมว่าเราจะได้ตัวอะไรแต่ได้ถึง4ตัวเลยนะ4ตัวของ SDNA เลยครับผม step ที่5จัดมา มี7 step ครับผมเอาละจังหวะนี้พี่บอกเลยไม่มีปัญหาไป ถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม <laughs> เมื่อกี้ตอนจะกดเริ่มพี่จะพูดว่าไงรู้ไหมไปนอน <laughs> ตูติดละตูติดคำพูดแล้วตูติดคำพูดตัวเองแล้วไป นอนมันต้องพูดตรงนี้มามี่เอ๊ะมันจะกดเริ่มปุ๊บมันจะบอกไปนอนใครไปนอนเฮ้ย <laughs> ใครให้ใครไปนอนเอาล่ะแล้วจังหวะนี้มี2ตบ2มี2ตบ0ไปเลยครับผมสุดยอดไปเลยไป หนอนชอบชาร์จนั่งเหรอเฮ้ยทุกคน ตอนทุกคนมาเล่นนะผมลองคิดหน่อยนะเนี่ยช่วงแรกมันจะชาร์จแบบนี้พี่ไม่รู้ว่าของเราเนี่ย AI มันจะเหมือนกันไหมแต่ทุกคนดูตามพี่นะผม AI เนี่ยมันชาร์จชาร์จชาร์จอยู่อย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นครับผม ไม่ต้องห่วงมันชาร์จบ่อยก็ตบไปเลยครับผมทุกคนโอเค โอเคจบไปใน step ที่5ครับผมสวยงามครับผม ฮะ easy เอาล่ะ super rare SDNA จัดมา โอ้ยดูซองดูซองดูซองเขาแจกแบบ4ต่อ4 4ต่อ4 4ตัวเลยนะ SDNA สะสมครับผมสะสมคุ้มแน่นอนแล้วมีเพื่อนบอกว่าไปดูของต่างประเทศมานะผมจะมีการเอา super SDNA ครับผมอะไรนะ SD ไอตัวสีแดงใช่ไหมตัวสีแดงแบบวิบวับมา มันต้องเก็บครับผมช่วงนี้ step 6จัดมา ช่วงนี้ต้องเก็บมาถ้ามันเอาเข้ามาตามที่เพื่อนบอกจริงๆนะถ้าต่างประเทศเขาแบบว่ามันเป็นตัวอัปเดตจริงไม่ใช่ mod ถือว่าดีมากเลยนะผมแต่พี่ไปดูบางช่องเนี่ยมันเป็น mod ไงแต่ข้อของต่างประเทศเขาจะเล่นก่อนเรานั่นเองครับผมทุกคนไปจัดครับผม คือของเขาก็จะมีเซิร์ฟของเขานะผมมันจะแยกเป็นเซิร์ฟเนาะมันมีหลายเซิร์ฟนะผมแล้วก็ของต่างประเทศเนี่ยอาจจะได้เล่นก่อนเราเนาะเขาก็เลยลงคลิปแล้วครับผมมีเพื่อนมาบอกขอบคุณด้วยครับผมไป หนอนวันพัน บับเรียบร้อยไปดิและก้าวเท้าเข้ามาก้าวเท้าเข้ามาเจ้านกเอี้ยงนกเอี้ยงหลากสีสองมาจังหวะนี้จะสู้กับอาเปจาโลได้หรือโอ้โหมันไม่สู้เนี่ยทุกคน ตบไปเลยครับผมเฮ้ยมันเก็บชาร์จ4ตลอดเลยนะมันเก็บเป็น4แต้มตลอดในรอบที่2ครับผมลองตบมันนะช่วงนี้ตบมันไปเลยอย่าเอามันไว้และเห็นไหมมันมี4อีกแล้ว <laughs> บะมี่ทำไมไม่เหลือแต้มไว้บ้างโอ้โห โอ้โหไอ้นี่เล่นก็ไม่รู้เลยเล่นก็ไม่รู้เลยว่ามันเป็น AI แล้ว โอ้โหดูบ้างดิข้างหน้าเองมันคือ AI นะเว้ย แล้วนกพี่หมดเลยเนี่ย แล้วพี่ต้องมาใช้กินเนื้อมาสู้กับครึ่งบกครึ่งน้ำนี่บ้าไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวก็แพ้อีกทีเนี่ย เฮ้ยทุกคนเห็นว่าพี่เอาตัวโหดมาแบบนี้ไม่ใช่นะผมทุกคนลองคำนวณนะฮะค่าพลัง AI มันบวกกัน3ตัวเนี่ยมันเอาเลือดบวกกัน3ตัวนะแล้วก็เอา damage บวกกันอีก3ตัวเนี่ยมันเยอะกว่าเราอีกนะ มันเยอะกว่าเรานะผม ปะโท ไป นอนโอเคโอเคพี่เงียบพี่เงียบคำนวณอยู่ถูกคำนวณอยู่เดี๋ยวร่วงอีกเดี๋ยวแพ้อีกโอเคมัวแต่บ่นไงไอ้นี่ก็บ่นเยอะแล้วด้วยวันนี้โดนไปสองตูบอุ้ยเดี๋ยวนะ AI เปลี่ยนสูตรครับผม AI ไม่ได้มันไม่ได้ชาร์จตลอดนะเว้ย รอบแรกพี่บอกให้ลองดูเผื่อมันชาร์จเอามันไม่ชาร์จตลอดดิทุกคน โอเคได้อยู่ไป นอนวับเรียบร้อยไปดิและมาตัวสุดท้ายอลันกาซอรัสมาแล้วเมื่อกี้แกตีฉันใช่ไหม <laughs> รอบนี้มันไม่ตบครับผมโหสุดจริงๆอ่ะไป นอนโอ้โหมันเก็บชาร์จเต็ม max เลยทุกคน บับเรียบร้อยไปดิ โอเคจบไปใน step ที่6ครับผม สวยงามครับผม เหลืออีก step เดียวเท่านั้นตอนนี้เป็นแพ็ค super rare plus SDNA อุ้ยทำไมมันก็ยังได้5อยู่เลยวะแล้วมันจะมีชื่อทำไมเป็น super rare DNA super rare plus บ้างละ super plus บ้างละอะไรก็ไม่รู้แล้ว step 7 step สุดท้ายจัดมา ประเด็นคือมันเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำอ่ะดิ <laughs> มันเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำดิเอาไงดีวะทุกคน ถ้าเอาสกอร์เปียนเล็กเจน2ไปจะไหวไหมจะไหวไหมป๋าจัดครับผม คิดว่าไหวคิดว่าไหวมั้ง ไป นอนวันพัน บับเรียบร้อยคำนวณอยู่ครับผมว่าออสซาโปขึ้นมาจะทำไง ถ้ามันตบ2เลยก็คงจะดีแต่ถ้าไม่ตบนี่ หนาวนะ ตัวว่าแล้วไงทุกคน เอาไงดีวะ โอ้ยตูต้องชาร์จไงเพราะตูคิดว่ามันไม่ตีหมดหรอก ไปแล้วไปแล้วมันเริ่มแล้วมันเริ่มมาห่างการแล้วทุกคน มันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว ขอร้องตบ5เลยว่ะเพื่อนขอร้อง ขอร้องตัวไหว้ก็ได้โอเคตัวไหว้แล้ว AI <laughs> ตัวยกมือไหว้เลย <laughs> ถูกใจจริงๆโอ้ลุ้นจริงๆอ่ะ โอ้แล้วเรามีชีวิตเดียวด้วยไงทุกคน เดี๋ยวนะ ตัวต่อไปถ้าเป็นจะโลลงมาไม่มีปัญหาไป นอนแต่หมดแล้วก็ไปนอนไปนอนเอาละเปจโลมาแล้ว AI บอกตบตูเมื่อกี้ยังบอกจะไหว้ตูอยู่เลย <laughs> ก็ไหว้แล้วตูตบไง ไม่เข้าใจกันเลยเอาละตาเปจโลไป นอนถึงกันสี่ไม่กันสี่ครับผมจะบอกกันสี่ก็เท่านั้นฟาดไปเลยเรียบร้อยครับผมเพราะ damage เราเกินโอเคจบไปใน step 7 step สุดท้ายครับผม สวยงามครับผม มันต้องอย่างนั้นครับผมและตอนนี้แพ็ค Legendary SDNA จัดมา คืออะไรอ่ะ มันก็ได้55ตลอดอ๋อมันได้ของ Velociraptor เหรอหรือยังไง <laughs> หรือมันได้ของ Velociraptor เอาเรียบร้อยครับผมวันนี้แพ็ค Resolve Event SDNA จบครับผม โอ้โหแล้วใครนะผมอยากได้ SDNA ทั้งหลายนะผมต้องมาตีแพ็คนี้ครับผมนี่ตอนนี้ SDNA ของเรานะผมมี Indoraptor Gen 2 ครับผม Indoraptor Gen 1 Spinosaurus ครับผม Giga Kailo Tapejara Mono Dimetho Diplo แล้วก็เจ้านกเอี้ยงนะผมยังมีแค่นี้อยู่นะเดี๋ยวเขาจะอัปเดตเข้ามานะผมซึ่งยังไม่ทราบยังไม่รู้ตอนไหนเนาะของบ้านเรายังไม่มีแจ้งมาเลยสักนิดนะผมยังไงก็ลองเก็บกันได้ครับผมทุกคนก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ด้วยครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม